สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำออฟแมวที่ชุดเกราะ หนึ่งพัน ก้อนนะครับ ตั้งใจเอาไว้ว่าย้ายขั้นต่ำสามช่องนะครับ ก็จะเป็น เป็นชุดชุดเกราะตรงเนี้ยหนึ่งช่องนะครับยี่เวลสิบสี่ละ แล้วก็ผ้าคลุมผ้าคลุมอีกสองสี่ แล้วก็ตัวเนี้ยน่าจะไปไม่ถึงนะครับสิบห้าช่องสุดท้ายของรองเท้า ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า stamina เนี่ยผมพอ craft ได้อีก หนึ่งพัน ก้อนอ่ะ ก็คือ ก็คือ stamina ในตัว สี่พัน ใช่ไหมครับ แล้วก็โอดิน โอดินของประจำวันเนี่ยอีก สองพัน แล้วก็กด stamina อีก สองพัน นี่ครับ ก็จะได้ ก็จะได้ แปดพัน แล้วมันมีอยู่ในคลังอีก สองร้อย สองร้อย สามร้อยแล้ว โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ออฟแมวที่ชุดเกราะ หนึ่งพัน ก้อน แล้วก็ย้ายด้วยนะครับ ผมเตรียมหินย้ายมาละ เรียกว่าคำนวณมาพอดีมันจะเป็น หนึ่งพัน พันเท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองก้อน อ้าว ไปไหนละ อ่ะ อยู่ในคลังเหรอ เอ๊ะ อยู่ในคลังจริงด้วย นี่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองก้อน
Odin will guide you.
โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ก็คือผมมีตัวนี้หนึ่งอันนะ เรือสิบสองไว้ ผมจะไม่พลาดเหมือนคลิปที่แล้วละ เดี๋ยวผมขอไล่ดูก่อนว่าผมขึ้นเวลอะไรไว้บ้าง แล้วกดรับไปเลย นี่ก็มีนี้สิบสองกดรับกันเลย นี่สิบสาม โอเค ไม่มี สิบสามอันนี้ไม่มี อันนี้สิบสอง มาโอเคไม่มี หมดละ โอเคมาเริ่มเลยไอ้ที่เริ่มจากสิบสี่ สิบสี่ สามช่องก่อนนะครับสามช่องโอเค ไป ห้า หาเบอร์สิบห้า เย่สิบห้า ต่อไป เย่สิบห้า แล้วก็อีกช่องหนึ่ง แต่เต็งผมสามพันหนึ่งนะ ไม่ต้องดูนี่สิบห้า โอ้ easy มาก สามช่องแล้วก็ หกสิบ สิบสาม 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 ก็สิบสองไม่เป็นไรเอาสิบสามสองช่องนี้ อืม เหลือสิบสี่ กับเจ็ดร้อยก้อน โอเคเหลือสิบสี่แล้ว กดรับก่อน เหลือห้าร้อยก้อนละ มีแนวโน้มว่าจะไปไม่ถึงครับ แนวโน้มว่าจะต้องคราฟเพิ่มอีก หนึ่งพันก้อน เพื่อที่ว่าผมจะย้ายอีกช่องหนึ่งครับ ให้มันเหลือช่องสุดท้าย โอ้ สามพันก้อนเลยนะ ที่ชุดเกราะเนี่ย เป็นสองร้อยก้อนละ ไม่ขึ้นสิบห้าให้เลย นรกชัดๆ โอเคผมน่าจะต้องคราฟเพิ่มอีก หนึ่งพัน ก้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผม เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ผมมีนี่ สี่พัน อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมขอไป ไป ไปเผาโอดีนไปอะไรก่อน เดี๋ยวกลับมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็คราฟมาอีก หนึ่งพัน ก้อนแล้วนะครับ ก็คือ สตามิน่าหมดไปละ สี่พัน ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เหลือแค่ พันห้าร้อย ก็คือถ้ามันไม่พอเนี่ย เดี๋ยวไปอาทิตย์ต่อไปพันก้อนนะครับ โอเค มาเริ่ม
Odin will guide you.
ไม่ใช่ มาต่อกันเลย ก็จะเป็นตัวนี้ เวลสิบสาม เวลสิบสี่ อ๋อ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อาจจะไปไม่ถึง โอเค มาต่อตรงนี้อีกพันก้อนนะครับ ไม่ ผมว่ามันจะเหมือน ครั้งก่อนนะ หนึ่งช่อง หนึ่งพันก้อนไม่ได้อะไรเลยเนี่ย นี่ก็เหลือหกร้อยก้อนละ คือสี่ร้อยก้อนไม่ได้อะไรเลยเนี่ย เอ้ย สิบห้านาที โอเค สี่ร้อยหกสิบก้อน โอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อันนี้ สิบห้า สิบห้า ก็คืออันนี้เป็นสิบ อันนี้เป็น Prayon แล้ว อันนี้ สิบห้า สิบห้า สิบ อ๋อ อันนี้เหลืออีก ห้าร้อยก้อน ก็น่าจะได้แค่เวล เฮ้ย ไม่ได้ดิ ผมขอแก้ตัวนี้อินตรงนี้ก่อน อืม ขอแก้อินตรงนี้กัน เป็นสิบสองสเต็ง สาม เคสิบสามสเต็ง <coughs> เคอีกสี่ร้อยก้อนมันน่าจะได้แค่หาเวล สิบสี่ครับ สิบสี่สองช่อง เดี๋ยวผมหาเวลสิบสี่ตรงนี้อีกช่องหนึ่งอีก เดี๋ยวผมขอดูกันนะ มาเป็น strength นะใช่ไหมโอเค strength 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 แล้วก็ ตรงนี้ก็รอย้าย รอย้ายสี่ช่อง โอเค ก็ ตรงตามที่คิดไว้นะครับ ก็คือ อย่างน้อยสามช่อง ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ เพราะเป็นการหาเวลไว้เฉยๆ โอเค สิบสี่ หนึ่งช่อง ก็ตรงนี้ สามสิบสี่ ห้าสิบสี่ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ มาต่อกันอาทิตย์หน้าอีก หนึ่งพัน ก้อน โอเค หมดละ ต่อไปก็เป็นย้าย ย้ายชุดเกราะ นะครับ สี่ช่อง ไปเดบาลันกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถึงอเดบารันชุดเกราะแล้วนะครับ เดี๋ยวมากดย้ายกันเลย มันใช้ขั้นต่ำ สี่ร้อย ก้อนนะครับ ไม่ไม่ถึงนี่ เพราะว่ามันขาดสองช่อง โอเค ก็จะเป็น สิบห้า ตรงนี้ไป Prayon สิบห้า อิน สองช่องตรงนี้ โอเค ไป Prayon convert หอยได้ strength max เอช พี แล้วก็ตรงนี้ต่อ ลัก รองเท้าไปไม่ถึง แล้วก็ตรงนี้ strength สิบห้า สองช่องนี้ แม็กซ์พี โอ้ ไม่ได้อะไรเลยนะ เออเดี๋ยวไม่ใช่ โอ้หาบานเลยเนี่ย ผมเหลือเท่าไหร่เนี่ย นะ ผมเหลืออีกหกร้อยก้อนเหรอ โอเค ไป Prayon แก้วแมวกัน หกร้อยก้อน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถึง Prayon ชุดเกราะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแก้ออฟแมวกันนะครับ เพราะว่าผมมี
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your equipment with renewed color.
ผมมีอยู่หกร้อยก้อน สองช่องนี้ นะ สเต็งเวลสิบสอง ได้สิบสามมา เฮ้ย สิบสองสเต็งไม่เอา คือเมื่อกี้ผมชั่งใจว่าจะกดรับดีไหมเนี่ย โอเคสี่ตันสเต็ง หกร้อยก้อนเลยสี่ร้อย ใจมันก็จะวิววิวเลยนะครับ เนี่ยสิบเอ็ดสเต็งมัน drop เวลอ่ะ เนี่ย drop เวลอีกแล้ว อืมอย่างนั้นก็ได้สิบสองวิทไหม เอามาใช้งานหน่อย อืม ใจไม่ค่อยดีละ เออ ไม่เป็นไรมา เอาสิบสองวิท คือมันมีน้อยมันเหลือสามร้อยก้อนเนี่ย แมคเคชีหรอเอาแก้แมคเคชีก่อน โอเคสิบสองสเต็ง แล้วก็ตรงนี้ ลักกับ ลักกับวิท ก็ได้ใช้ทั้งสองอันนั่นแหละ แต่วิทสำคัญกว่าเอาแก้ลัก คือหนึ่งคลิกมันแพงนะผมก็เลยคลิกช้าๆแล้วค่อยๆดู โอเคสิบสองสเต็ง โคตรจะลุ้นเลย มันมีน้อยไง โอเคช่องสุดท้ายสิบสองวิท แล้วผมไม่เคยพกน้อยไงประเด็นอะโอเคสิบสองสเต็ง ช่องสุดท้ายไอ้สองช่องนี้ผมอาจจะเอาไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันเหลือแค่สองร้อยมันไม่พอคือมันจะต้องใช้ทั้งยายแล้วก็ใช้ทั้ง ใช้ทั้งยายแล้วก็ใช้ทั้งแก้ออฟไงซึ่งสองร้อยมันไม่พออีกละ เอาไว้ก่อนเลยเพราะว่า คลิปหน้าเหรอ คลิปหน้าผมอาจจะต้อง แก้ออฟเมลแหละอืมออฟเมลเวลสิบห้า ไม่ได้เวลสิบห้าแล้วปุ๊บมันต้องแก้ ผมอาจจะตีบวกอ่ะเอาเป็นตีบวกแล้วกัน ตีบวก ชุดตรงเนี้ยหนึ่งพันก้อนผมไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนนะ ก็ขอให้มันได้บวกแปดสามชุด ก็จะเป็นอเวกแปดเลย ดาบเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเลยว่าผมคิดว่าผมจะซื้อดาบไฟแล้วก็ตีบวกแปดให้มัน ช่วงนี้ก็คงจะเก็บขุดแร่ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอาทิตย์หน้า <coughs> อาทิตย์หน้าเนี่ย เอ้ยไม่ใช่อาทิตย์หน้า คลิปต่อไปเนี่ย ผมจะตีบวกชุดเกาะชุดวานี่แหละ หนึ่งพัน ก้อน โอเคครับ ดูสเต็งก่อน สามพันสี่ นะ กลับมาที่ สามพันสี่ คือก่อนหน้านี้มันเป็น มันเป็นพันเทล่าใช่ไหม มันก็ขึ้น สามพันสี่ มา แต่ตอนนี้ผมเป็น Prayon หมดแล้วไง Prayon แต่เป็น สิบสี่ หรือ สามพันสี่ เหมือนเดิม นี่ดูเอาไว้ก่อน เอาไว้ผมตกหรือเปล่า อืม ใช่ มัน สามสิบหก อยู่แล้วล่ะ มันไม่ถึง สามสิบเก้า ไม่ได้ซีเรียสอะไร ว่ามันก็ตามนั้นแหละครับ ก็คือ สิบห้า พันเทล่ามา สิบสอง Prayon ไง มันก็ได้สูงสุดแค่ สามสิบหก สเต็ง สามพันสี่ โอเคครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้า ตีบวกชุดวา หนึ่งพัน ก้อน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ